สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้นะคะ มานอกพื้นที่ค่ะ บรรยากาศอาจจะดูวุ่นวายนิดนึงนะคะ เห็นรถมากมายบนท้องถนน ตอนนี้นะคะ อ้อยกับทอสกำลังเดินทางไปเยี่ยมแม่ทอสค่ะ ส่วนตัวอ้อยกับทอสเราอาศัยอยู่ตอนใต้นะคะ ของรัฐอินเดียนา ส่วนแม่ของทอสอาศัยอยู่ที่ตอนเหนือของรัฐอินเดียนาค่ะ วันนี้เรามาเยี่ยมคุณแม่ เพราะว่าเป็นวันพิเศษนะคะ วันเกิดของแม่ค่ะ เราจะพาแม่ออกไปทานอาหารข้างนอกด้วยกัน แล้วอ้อยก็จะพาเพื่อนๆไปชมนะคะ บ้านพักของผู้สูงอายุค่ะ ซึ่งแม่ทอดอาศัยอยู่ที่นั่นนะคะ เดี๋ยวตามชมกันนะคะว่าจะเป็นยังไงค่ะระหว่างทางเราก็จะซื้อดอกไม้นะคะ เป็นของขวัญวันเกิดให้แม่ทอดค่ะ แต่เราจะไม่ซื้อเป็นช่อดอกไม้นะคะ เราจะซื้อเป็นลักษณะต้นไม้เลยค่ะ เพราะอ้อยคิดว่ามันน่าจะมีประโยชน์มากกว่าช่อดอกไม้ ช่อดอกไม้เวลา
Be careful
เหี่ยวหรือเฉาแล้ว ทุกคนก็จะโยนทิ้งไม่ค่อยมีใครเก็บใช่ไหมคะ
Okay.
แต่ถ้าซื้อเป็นดอกไม้เป็นต้นเนี่ย แม่ก็จะได้ปลูกค่ะแล้วก็จะได้เห็นดอกไม้งามๆทุกวันนะคะ อย่างที่หลายๆคนทราบกันนะคะว่าวัฒนธรรมของชาวอเมริกัน และวัฒนธรรมของชาวยุโรปจะค่อนข้างคล้ายๆกันนะคะ ผู้สูงอายุจะไม่ค่อยได้อยู่ร่วมกับลูกหลาน ส่วนใหญ่ก็คือจะแยกกันอยู่อะค่ะอย่างคุณแม่ของทอสเนี่ยก็จะอาศัยอยู่เรียกว่า seniorapartment นะคะ seniorapartment ก็คือพื้นที่เฉพาะคนที่จะมาอาศัยจะต้องมีอายุ 60 ปีขึ้นไปค่ะ เพราะป้องกันความวุ่นวายการส่งเสียงดัง เหมาะกับผู้สูงอายุที่จะมาอยู่รวมตัวกันค่ะ หนึ่งห้องนะคะ ก็จะคล้ายๆคอนโด มีห้องนั่งเล่น มีห้องนอน มีห้องครัว แล้วก็มีห้องน้ำอยู่ในตัวค่ะ ราคาห้องพักนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ 450 เหรียญค่ะ อันนี้ไม่รวมค่าน้ำค่าไฟนะคะ ค่าน้ำค่าไฟก็คือจะต้องจ่ายกันเองค่ะ ราคา 450 เหรียญนี่คือคุณแม่ได้ส่วนลดนะคะ จากการเป็นผู้สูงอายุที่มีอายุเกิน 60 ปีค่ะ ปีนี้แม่ของทอดก็อายุครบ 80 ปีบริบูรณ์ค่ะ คุณแม่ทำงานจนอายุ 70 ปีถึงจะ retire ค่ะ สุขภาพก็ยังแข็งแรงอยู่ ช่วยเหลือตัวเองยังขับรถไปไหนมาไหนด้วยตัวเองค่ะ ที่อเมริกาเราจะเห็นคนสูงอายุใช้ชีวิตแบบดูแลตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการขับรถ การไปไหนมาไหนนะคะ เป็นเรื่องปกติมากที่เราจะเห็นคนสูงอายุประมาณอายุ 70 ปีขึ้นไป ยังขับรถอยู่บนท้องถนนนะคะ ที่เมืองไทยหาดูได้ยากมาก แต่ที่อเมริกาเป็นเรื่องปกติมากเลยค่ะ โอเค
See, it says senior apartment. 154
O 3
03, right there.
Yep. ตอนนี้เราก็มาถึงที่พักของแม่ทอดแล้วนะคะ นี่แหละค่ะคือบรรยากาศของ Senior Apartment ค่ะ You give to her. เห็นไหม Hello. <laughs> High tone when my mom say
Oh my gosh.
hello.
Oh,
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday,
Happy birthday, happy birthday,
happy birthday.
happy birthday to me. <laughs>
<laughs>
Thank you, thank you.
โอเค
No, we
This is oh, beautiful.
นี่นะคะก็คือห้องนั่งเล่นค่ะ
Beautiful.
trying to figure out what to get you
Where's Freedom?
for a flower, and we get this for Mom. Let her try this. This is a cat. It's part of the
That's
ตรงนี้ก็คือ ห้องครัวค่ะ
cactus family. Part of the cactus family.
beautiful. Oh, she's filming my apartment now.
โอ้ Mom, you have a lot of flower.
This, yes, this is what Shelley sent me, my oldest daughter.
Beautiful.
I do. And yeah.
อันนี้นะคะก็ คือ
Freedom's running a little late,
ห้องนอน ค่ะ
Where is Freedom?
but that's all right. We'll just,
หนึ่งห้องนอน
huh?
Where's Freedom?
Oh, she's
Older people in here.
driving Ty would not have
แล้วก็ถ้าเราเดินมา
Oh, she is?
this nice.
ทางนี้นี่ก็จะเป็นห้องน้ำนะ
Don't do my bed, honey.
คะห้องน้ำ ขนาดใหญ่
You'll take my bed.
No.
เนี่ยค่ะ ห้องน้ำ กว้างไหมคะนี่
That is gorgeous.
So if you get on, older people in Thai would not have
Reset. Don't.
this.